Klar, dass das Model-Business nicht so einfach ist. Und dementsprechend finde ich es schon wichtig, dass man etwas auf sich
เพื่อนๆจ๋า สาวบ้านแพ้วจะผัด
Ins Studio
พริกแกงเนื้อนะคะโอ้โหแดงอ้างล่าเลยไฟแสง พริกแกงของสาวบ้านแพ้วอยู่นะ สาวบ้านแพ้วจะแกงผัดพริกไม่ใช่แกง จะแกงจะผัดพริกแกง ใส่น้ำมันเพื่อนๆใส่น้ำมันไป ไปแกง ไปแกงกันนะคะเพื่อนๆ พริกแกงแดงกะปิหน่อยนึงพริกแกงเขาจะไม่ได้ใส่กะปิเพื่อนๆเราใส่กะปิเองนะ พริกแกงซื้อมาเขาไม่ได้ใส่กะปิให้หรอกเพราะว่าไม่รู้ทำไมซื้อพริกแกงตามตลาดอะสังเกตดูเรามาเพิ่มกะปิเอานะเพื่อนๆ โอ้ยพอแล้วบีบ ใส่เนื้อ ทำกับข้าวไปฝากลูกด้วยเพื่อนๆ บีบกระเด็นกระดอนหมดเลย เออวางไว้เนี่ยก่อน ไม่ผัดนานเดี๋ยวก็เหนียว รสชาติเผ็ดไม่ได้อย่างใจเดี๋ยวโขลกพริกใส่เข้าไปอีก ปรุงเลยนะเพื่อนๆปรุงเลยเนื้ออย่าผัดนาน แป้งนัว น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยจ้า ผัดเนื้อผัดไวๆเลยค่ะเพื่อนๆ กระทะใบนี้เขาไม่เหมือนกระทะอื่นเนาะเขาไม่ชู้จี้ชู้จี้เลย เปิดไฟแรงสุดแล้วนะ ทำไปฝากลูกด้วยเพื่อนๆจ๋า ปูน้อยตัวดำ
Nein, definitiv nicht. Ähm,
ลูกอยู่กับสามีไม่ค่อยทำอาหารไทยกินมั้ง สามีกินแต่อาหารฝรั่ง
Die Tragen, dass ich enorm viel Training
ไม่เค็ม
aber auch
เค็มอีกนิดนึงน้ำปลา รสชาติได้แล้ว
Lange, lange Strecke aufholt und äh, noch Sport macht und dran von mir.
พอแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าผัดนานอย่าผัดนาน ใบมะกรูดเลย เนื้อดีๆอย่าผัดนานผัดนานแล้วเหนียว นี่เนื้อดีนะคะ นี่แหละให้มีน้ำคุกคิกคุกคิกเนี่ยอร่อย ผัดพริกแกงธรรมดาเขาเรียกผัดเผ็ดเนื้อนะคะ ไม่ต้องไปใส่ผักอย่างเงี้ยอร่อย พอแล้ว วิธีชิมของยายอ้อยก็อย่างเงี้ย เสร็จแล้วค่ะ ไม่ตักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตักใส่กล่องเลย ส่งให้ลูก ขอเลื่อนเตาหนีหน่อยเพราะเตายังร้อนมันจะมันจะสุกไปอีก
Bevor wir mit den beiden Madis weiterreden, können wir zu unserer Wochengewinnerin im Obersteg.
เสร็จแล้ว ผัดพริกแกงผัดเนื้อผัดพริกแกงนะคะเสร็จแล้ว ผัดนานแล้วก็จะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆผัดง่ายๆนะคะเพื่อนๆจ๋า บายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบายบาย